เราจะไปกันไหนกัน ไปส่งข้าวต้มตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ
มีลูกค้าด้วยเหรอ
นี่แหละกลับไปส่งนี่แหละ ได้เงิน500 บาทคนได้หลายย่าตายนะ ย่าตายไม่ได้นอนเบนอยู่ซื่อๆนะ บักหนึ่งนอนอยู่ในที่นอนเรียกก็ไม่ตื่น มันหลับ
นอนในเต็นท์
นอนในเต็นท์นั่นแหละก็ช่างมัน นี่ปกติบ้านเราก็จะทำบุญก็จะมีหมอลำอยู่ตรงนี้ <laughs> แย่นี้แหละ แต่วัดเรารู้สึกมันจะแคบไปหน่อย มันก็เลยต้องอาศัยถนนด้วย ในการดูหมอลำ วันนี้เราจะไปส่งขนม ข้าวต้มผัดที่บ้านนาคอย คันหนึ่งไปส่งก่อนแล้ว น่าจะกินอาหารพร้อม <laughs> หาเห็ดไปอยู่แล้วบ่ตาย
มาแล้วเมื่อวานนี้เราก็มาเตะ เราก็กินมาแล้วเมื่อวาน
บุญบ้านนี้แหละบ่ เราเคยอยู่โรงเรียนนาคอยเห็นเนาะ เจ้าถิ่น ว่าจะบอกน้องน้ำหนึ่งว่าพวกเราจะไปส่งข้าวต้มกันนะแต่เรียกมันไม่ขานก็เลย ไปเลย ขังมันไว้ในบ้านเลย แมนบอเติ้ล นี่คือทางผ่านโรงเรียนภูดินแดงพิทยาคาร แล้วก็ขวามือก็เป็นบ้านนาเตี้ยที่ทำ แคร่ไม้ไผ่ไปขายที่โคกน้องนาลุงพลนะ ขายได้หลายอันอยู่วันนั้น ชุดกาแฟ2 ชุด แล้วก็แคร่ไม้ไผ่2 อัน นี่ไง โรงเรียน ก็คือบ้านโพนแพง สมัยย่าเป็นเด็กๆนะมอนี้นะสูงสูง มอภูดินแดงนี่ ดินแดงๆเขาเรียกมอภูดินแดง ใครเสียชีวิตก็ต้องเอามาทิ้งป่าช้าภูดินแดง นี่คือบ้านโพนแพงนะนี่บ้านโพนแพง วัดบ้านโพนแพง โอ้โหบ้านนี้มีตู้ ATM ออมสินด้วย ก้าวหน้ามาก บ้านบะมีบ่ตายบ่มี ถ้าจะกดต้องมากดที่นี่บ่ เขาน่าจะมีอยู่ ตู้ ATM น่าจะอยู่แถวหน้าโรงพักเนาะ นาคอยนาคอยนาคอย แล้วก็ทะลุออก บ้านเสื่อม เลี้ยวขวาไปสกลนคร ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าอากาศอำนวยนะนี่ ตรงไปเลยก็อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม อันนี้ถนนเส้นนี้นะ ผ่านแม่น้ำเชียงลม เชียงลมเนี่ยมีเรื่องเล่า มีงูใหญ่ปรากฏ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเจองูใหญ่ ห้ามขับรถไล่งูใหญ่ มันเป็นงูเจ้าที่นะตรงนี้นะ ก็มีรถโดยสารสมัยนั้น มาพูดแล้วไม่ฟังความ ก็เห็นงูใหญ่อยู่ฝั่งนั่นแหละทางหน้านี่แหละ โค้งๆนี่แหละเพิ่นก็เหยียบใส่เลย รถปิ้นท้อง ตายหนึ่ง แถวนี้แหละ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับงูยักษ์งูใหญ่ ถ้าเป็นเติ้ลเติ้ลจะไล่ไหมงูใหญ่
อืม
กลัวรถปีนบ่ลูก
ปีนก่อนได้ไหมลูก
เพิ่นว่าจะเอารถเหยียบเอางูมากิน แต่เป็นว่างูผีหลอกมันมาหลอกเอาคน คนที่ยังรอดนั่นแหละเขาเล่าให้ฟังว่าทำไม คนขับจึงเสียชีวิตเป็นว่ามันไล่เหยียบงู
กินงูได้ด้วยเหรอ
กินได้ คนโบราณนะกินงูเหลือมงูเห่างูสา งูสิงกินหมดแหละ ใกล้แล้วนะ โรงเรียนนาคอยนี่ไงโรงเรียนที่ครูโสเคยเราทำงานในลูกขวามือนี่
อ๋อ
แต่เพื่อนย้ายไปแล้วตอนนี้ ไม่อยู่โรงเรียนนี้แล้ว
เราจะส่งข้าวต้มก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ บ้านข้าวต้มอยู่ที่ไหนเอ่ย ดูหลังใหญ่ๆนี่ป่ะ
มีเสือด้วย
โอ้มีเสือด้วยเฮ้ยบ้านใหญ่บ้านยักษ์นะ ไม่เห็นครูโสนะครูโส ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ บ้าน ตาเปี้ยนวะ
โอ้
นี่ไงรถครูโส โอ้ทำไมรถเยอะจังเลย คุณบอกข้างหน้านั่นบอก เราก็เตรียมมาเราจะโยกก่อน อัดท้ายคันนี้แหละเดี๋ยวเราก็ออกก่อนอยู่แล้ว
มาจะกัดกันเนาะ
มาจะกัดบ่เนาะบักหลาอยู่ในรถได้บักหลาอย่าลงมาเด้อ หมามันชอบเด็กนะ โอเคนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูตายเปิดท้ายดู โอเคนี่มาถึงแล้วเนาะ แล้วก็จะส่งโอแค่นี้นะ ว่าติดลิขสิทธิ์นะตึงๆอยู่นั้น <laughs> บ๊ายบาย